เดอะหลอด ผู้การนครปฐมเรียกประชุมบริหารตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมครั้งที่ 11 ประจำเดือน พฤศจิกายน 2567 มอบรางวัล 22 ข้าราชการตำรวจผลงานดีเด่น
การและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ วันนี้เป็นการประชุมบริหารตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมครั้งที่ 11/2567 วันนี้จะมีในระเบียบวาระจะมีต่อวาระการประชุมจะมีการมอบประกาศนียบัตร ให้กับข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ดีเด่น ในเรื่องของสายงานป้องกันปราบปราม แล้วก็เรื่องการสืบสวนดีเด่นนะครับแล้วก็ รวมถึงของสปส แล้วก็หัวหน้าสถานีอยู่ของที่งานในระดับผบ.หมู่จนถึงผู้กำกับตำแหน่งละ1ท่านรวม5นาย รางวัลที่2เป็น รางวัลข้าราชการตำรวจที่เป็นหน้าที่ด้านสืบสวนดีเด่นของสภ.นครชัยศรีจำนวน8นายข้าราชการตำรวจเป็นหน้าที่ด้านงานป้องกันดีเด่นของสภ.บางเลนจำนวน14นาย
โอเคครับ
นายสภ.บางเลนครับ3พันตำรวจโทชัยลักษณ์อุตสารสภ.สภ.บางเลนครับ
ครับ
ร้อยตำรวจเอกสุปกรณ์เยประพงศ์รองสภ.สภ.เมืองนครปฐมครับ5จ่าสิบตำรวจพงศักดิ์ บัวพันโอนผบ.ปสภ.พุทธมณฑลครับ สวนดีเด่นสภ.นครศรี1พันตำรวจเอกพยัคฆ์โสธรากูลผู้กำกับสภ.นครศรีครับ พันสารภาพแก้วชนคามรองผู้กำกับสภ.นครศรีครับ พันตำรวจตรียุทธนาแสงสีสารวัตรป้องกันปราบปรามทำหน้าที่ชุมชนโรงพยาบาลสภ.นครศรีครับ ร้อยตำรวจเอกอุเทนกิจเล็กรองสภ.สภ.นครศรีครับ ร้อยตำรวจตรีชวลิตพรหมมารองสภ.สภ.นครศรีครับ จ่าสิบตำรวจวันเฉลิมแสงสุริยวงศ์ผบ.หมู่สภ.นครศรี สิบตำรวจเอกชัยณรงค์เหมือนวงธรรมผบ.หมู่ปสภ.นครศรี สิบตำรวจตรีบวรทัพศิลาเวงผบ.ปขรองผู้การสืบสวน ต่อไปเป็นสภ.บางกำเนิดผู้กำกับสภ.บางเลนครับ พันตำรวจโทอุทัยสุมาลัยรองสพสพบางเลนครับ
เป็นช้าเช้า วันนี้ผมได้ยินมันร้องอย่างนั้นเลย
พันตำรวจโท
แค่ผม
ร้อยตำรวจแกมรองสพสพบางเลน
มันแจ้งความได้ไหมแต่ โอเคครับ
จ่าสิบตำรวจปณิธานใบไม้ของหมู่ปสพบางเลน จ่าสิบตำรวจจอมชัยคล้ายวันของหมู่ปสพบางเลน สิบตำรวจเอกจิรวัฒน์กำเนิดแก้วของหมู่ปสพบางเลน สิบตำรวจเอกเอกลักษณ์นาไซของหมู่ปสพบางเลน สิบตำรวจเอก พานุรุตสายดีของหมู่ปสพบางเลน
ยังมีเรื่อง โอเคครับ โอเคครับ
สิบตำรวจตรีโกวิทพันคูณของหมู่สพสพบางเลน สิบตำรวจตรีณัฐวุฒิจ้อยร่อยของหมู่ปสพสพบางเลน
โอเคครับ
และสิบตำรวจตรีเจตนัทคงนาดีของหมู่ปภปฏิบัติที่สพบางเลนครับ
โอเคครับ
ครับอันนี้ ที่ได้รับรางวัลนี้อาจจะโดดเด่นขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับอาจจะขอตัวมอบรางวัลให้ก็ ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อย่างดี โดยเฉพาะประเพณีตอนเย็นก็จะมีผลการปรับ หัวหน้าที่เห็นแล้วก็โดยรางวัลส่วนตัวเองก็ เป็นหน้าที่การงานที่ มั่นคงนะครับก็เช่นกันนะครับขอบคุณมากครับ ครับก็ จากการครั้งที่แล้วนะครับก็แจ้งว่าจะได้เห็นกันครั้งสุดท้ายก็ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้นะครับอาจจะยาวเลยนะครับเพราะว่า เมื่อวานนี้ผบ.ตรเองพูดแล้วว่าน่าจะยาวนะครับเราก็อยู่กันเป็นยาวๆนะครับไม่เป็นไรครับก็ณเวลานี้เราก็เตรียมตัวได้เลยนะครับก็เตรียมตัวในวันนี้นะครับผมอาจจะพูดนอกเรื่องจากการที่เราจะประชุมวันนี้แต่ว่าแทรกนะครับส่วนหลักๆแล้วก็คงจะมาพูดเรื่องส่วนตัวของท่านในแหละนะพวกนี้ พวกเราอยากฟังมากกว่าเรื่องเดี๋ยว